อันนี้ก็เป็นสถานที่วัดอมรเทพนะครับ ซึ่งวันนี้คุณฟุ้งโภชนาก็ มาให้ความอร่อย ที่นี่นะครับกำลังก่อสร้างเขื่อนนะครับ ใหญ่มากตรงนี้ นี่ตรงนี้คือหน้าวัดอมรเทพ ตรงข้ามกับค่ายบางกุ้งนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับสถานที่วัดอมรเทพ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ คุณฟุ้งโภชนาก็มา เตรียมตัวกันนะครับเพื่อไม่ให้งานผิดพลาดนะครับก็ขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับที่ไว้ใจทีมงานเรา กระเพาะปลาหน้าปู ยอด ที่ห้า อืม ดูกระเพาะปลาเลย ไข่แน่นๆเต็มๆกระดูกอ่อนต้มเยื่อไผ่ ต้ม จืดกระดูกหมูเยื่อไผ่ อันนี้ก็คือไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะครับ เป็นเมนูเด็ดอีกหนึ่งเมนูของคุณฟุ้งโภชนานะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวผัดรวมมิตรนะครับ ซอสแดง ข้าวผัดรวมมิตร น่ากินเลยทีเดียว
เราซื้อของที่ไหนเขามาส่งหรือว่าเราปลูกเอง พุทรา
นี่ปลากระพงนึ่งมะนาวโอ้โห แซ่บแซ่บ อืมระวังนะ อันนี้ก็เป็นขาหมูเลาะให้พระนะครับ นี่ใช่ไหมเต็มเลย
เนี่ยต้นใหม่
ทำไมนะ เดี๋ยวแวกแวกให้ผมนิด อันนี้เต็ม มาเป็นเต้าหู้นมสดนะครับครับอย่างที่แปดของเรา นี่ครับอย่างที่แปดเต้าหู้นมสดนะครับ